จะรีบไปไหนออกจากป่ามาเหนื่อยๆเดี๋ยวป้าจะพาไปขึ้นสวรรค์ยังไม่ได้ลองโอ้ยเลยมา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 
ฮะ เดี๋ยว
คนอื่นเขาจองป้าทั้งสองวันนะเอิร์ธมาก่อนมาเร็วๆๆเข้ามาเข้ามา
เดี๋ยวป้า เดี๋ยว
มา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 โอ้ยมามามาโอ้ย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 
เดี๋ยว เดี๋ยวป้า ป้า ป้า
เร็ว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 หยุดหยุดหยุด
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 
หยุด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 โอ้ยเขาสนุกตากล้องมามามาตากล้อง
เดี๋ยวตากล้องไม่ นี่ นี่นี่ตากล้องคุณไม่คิดจะ
โอ้ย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 
ช่วยผมเลย
โอ้ยตากล้องไม่ช่วยไม่ต้องสีด
เดี๋ยว โอ๊ย
โอ้ย อร่อย เจ
อร่อย็
บ
โอ๊ยเจ็บ
มัน
มัน
คนอื่นเขาจองสองวันนะจ๊ะเอิร์ธมามา
ไปไหนเนี่ยจะไปไหน
มานี่มานี่มานี่
ที่จะไปไปไหนป้าบอกผมก่อนป้าป้าบอกผมก่อนเดี๋ยวคนงงป้าจะพาผมไปไหน
ขึ้นสวรรค์
ขึ้นสวรรค์
เคยไหมขึ้นสวรรค์อะ
บรรยากาศสดสด
สดสดอ่ะถอดเสื้อถอดเสื้อถอดเสื้อถอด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 
เดี๋ยวทอดสดสดใครเข้ามาขอหัวใจหนึ่งดวงทอดเลยเหรอ
สดสด สดสดสดถอดเลยถอดเลย
บอกทีว่าเป็น เอฟ ซี จากจังหวัดอะไรแล้วเหตุการณ์ข้างหน้าผมไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเลยนะครับ
เออ
ขอกำลังใจเอิร์ธหน่อยแล้วบอกว่าเป็นเอฟ
ขอกำลังใจให้เอิร์ธเขาหน่อย อืม
ซี จากจังหวัดอะไรนะแล้วไงต่อ
นอนลงนอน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 
เดี๋ยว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 
บอกอาการมาสิถ้าเข้าไปป่าทำท่าจะเป็นลมหลายหนเป็นยังไงเป็นยังไง
บอกอาการตอนที่ไปในป่าเหรอ
เจ็บปวดเมื่อยตรงไหนบอกมา
ในป่า ในป่า
เป็นลมแล้วเป็นยังไงหน้ามืด
ตอนไม่ป่าหน้ามืดหน้ามืด
อ่าหน้ามืด
หน้ามืด
อ่า
เดินป่ากับป้ามาหลายวันหน้ามืด
หน้ามืด
เดินเป็นชั่วโมงหน้ามืด
หลายเช็ดเลย
แล้วไงต่อ
ชั่วโมงกว่าๆก็เดี๋ยวจะทำให้หายหน้ามืดให้ได้ขึ้นสวรรค์ลองโอ้ยโอ้ย
ผมอยากให้ดูหน้าป้า ผมอยากให้ดูหน้าป้าผมอยากให้ ให้ตากล้องถ่ายยังไงผมขอหันหัวทางไหนดีอะป้าเอาเราขั้นตอนแรกทำไง
ก็เอิร์ธนอนเลยบอกอาการมาเห็นจะเป็นลมใช่ไหม เป็นยังไงไหนมาดูดิ
ตากล้อง ตากล้อง
ตากล้องไม่ต้องช่วยหรอกมามา
ตากล้อง ป้าทำได้เองเลยเหรอ
เออทำได้เองมามามา มาหันมาหันหลังพลิก
เดี๋ยวเดี๋ยวป้า
turn over please
เตือนเอาว่าพี่ ต้องทำอะไรคือเรียบร้อยแล้วนี่ใช่ไหม
เรียบร้อยแล้ว
ถอดต้องถอดอะไรอีกไหม
ไม่ต้องถอดแล้ว
ไม่ต้องถอดเลย
มันจะได้ save ความเจ็บความมันโอ้ยโอ้ยไปหน่อยมะ
มันจะต้อง save ความเจ็บด้วย
ใช่อันนี้มันต้อง save ความเจ็บด้วย
ผมไปเดินป่าผมแทบจะเป็นลมป้าจะให้ผมเจ็บต่อ
ใช่เออ
อ่ะแล้วไงต่อ
เออ
แล้วไงต่อ
เจ็บอะป้า
เจ็บอ่ะป้าแล้วไงต่อ
อร่อยอะป้า
อร่อยอ่ะป้าไงต่อ
มันอะป้า
มันนะป้า
ตรงนั้นได้แรงอะป้า
โอ้ กลับบ้าน
อย่าเพิ่งมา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 ก่อนมาก่อนมาก่อน
เอายังไงความนี่ไง
อะนอนคว่ำนอนคว่ำก่อนเจ็บแบบมันๆอืม
ความเหรอ เอาละ เอาละเออถือ เอาละ
กอดหมอนไว้เลยเอิร์ธ
กอดหมอนเหรอ
เออกอดหมอนไว้เลยยางกัดฟันมีไหม
อ่ะ ฮะ
อืม
เดี๋ยว ต้องใช้เหรอ มีต้องมีต้องมีเหรอ
เงไม่มีก็ได้เออลองดังๆ ปวดเมื่อยใช่ไหมเป็นลมใช่ไหมนี่ไงจับน้อยๆโอ้ย
มา โอ๊ย
โอ้ย นี่ปวดสะบักหลังโอ้โห
โอ๊ย
เส้นมากนะ
โอ๊ย อะไรมากนะ
ขับรถ เส้น
อันนี้โอ๊ยอันนี้เขาเรียกท่าอะไรวะโอ๊ย
ขับรถนั่งนานไปเปล่า
อุ้ยป้ารู้เลยอ๋อใครก็ต้องรู้ขับรถแหน่อะไรจะบอกกับป้ารู้เลย แล้วไงต่อผมต้องปล่อยกายเลยใช่ไหมป้า
ปล่อยเลยพอลมหายใจยาวๆ
อันนี้เรียกท่าอะไรป้า
เป็นเป็นท่านวดปกติแต่ว่า เราจะไม่แก้อาการคือการแก้อาการมันต้องลงนิ้วอย่างนี้
โอ้ย
ถูกไหม
โอ้ยเดี๋ยวเอาไม้ออกก่อน
แต่ป้าป้าจะทำรีแลกซ์ให้ก่อน
เนี่ยตรงนี้ผมผมปวดมากเลยป้า
ปวด
แบบขับรถเยอะมันจะมันจะตึงแถวเนี้ย
ร้าวลงข้างขาไหมหมายถึงว่าร้าวไหม
ร้าวเลยอ่ะมันร้าวลงไปเลยอ่ะ
เหรอ
เออ
อดทนนะอย่างนั้นแก้เลยอืม
โอ๊ยอย่าเพิ่งไป โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
รีแลกซ์นะหน่อยๆก่อน
โอ๊ย
จัดป้าบตรงนี้ อ่า
ป้า อย่าบอกนะว่าป้านอกจากจะเป็นนัก เดินป่าแล้ว ป้าเป็น
หมอนวด
ป้าเป็นหมอนวด
ค่ะ
ป้ารู้ไหมว่าป้า ทำให้ผมเสียสถิตินะ
เหรอ
เกิดมาในชีวิตอะ ผมไม่เคย เข้าร้านนวด
เหรอ
ใดๆทั้งสิ้น
ต่อไปก็จะติดใจ
ไม่ว่าจะแผนอะไรก็ตามนะป้านะเข้าร้านนวดนี่คือครั้งแรกในชีวิตของอดชื่น
เออ
ผมจะต้องติดใจไหมป้า
ติดใจโอ้ขับรถแล้วสบาย
แล้ว แล้วป้าเจอกันแล้วป้าไม่บอกผมว่าป้าเป็นหมอนวด
อืม ก็อุบไว้ก่อนไง
ป้านวดมากี่ปีแล้ว
อายุงานก็ยี่สิบสามปีแล้วนะ
อ๋อ แล้วที่ว่าป้าบอกว่า คนมาโอ้โหตรงนี้ดีจังเลยอะตรงนี้คือเรียกค่าอะไรครับป้า
เนี่ย ตรงนี้แก้อาการปวดหลังนี่โดยเฉพาะ
อ่ะเดี๋ยวให้ป้าสอนเลยนะแต่ละอย่างอ่ะ
อืม
ถ้าถ้าแก้อาการแต่ละอย่างป้าบอกเลยครับอธิบายเลย
ถ้าแก้อาการแต่ละอย่างเหรอ
อ่า
เอาน้อยๆนะ
โอ้ป้าป้า
พับขาเลย
อ่ะนี่อ่ะ อันนี้แก้อะไร
แก้อาการป้าบ
อันนี้นี่แก้อะไรครับ
ที่ปวดหลังตรงนี้
อ๋อแก้ปวดหลังคือผมนั่งขับรถนานอย่างเงี้ยใช่ไหม่
อืม ใช
อุ้ยดีจังเลยอันเนี้ย
อืม
อันนี้เลือดวิ่งเลยป่ะ
วืบเลยใช่ไหม
มันวืบมันวืบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
วืบ
มันวูบวาบใช้คำเนี้ย
อืมอืม
ป้านวดมายี่สิบปี
ยี่สิบสามแล้วนะ
แล้วถ้าใครจะนวดป้าเขาจองกี่วันโอ้โหป้าแป๊บหนึ่งนะครับป้า
เอาจริงเหรอ
ผมบอกป้าหน่อย
เอาจริงเหรอ
ตรงเนี้ย ทำไมพอกดไปแล้วมันปวดมากอะป้า
เออถูกต้อง
มันเป็นเพราะอะไรครับ
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
มันเป็นเพราะอะไร
ลมมันจุก
อันนี้เป็นเพราะนั่งรถนานไหม
ใช่ พอเราปล่อยแล้วมันก็จะวูบ แล้วมันก็จะโล่ง
โอ้ยบ้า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 
โอ้ย โอ้ย นี่แก้อาการเบื้องต้นนะ เส้นจะยาว อันนี้เส้นตึง เรานั่งนานเกินไป
เส้นตึงใช่ไหม
ใช่
คือผมมันเป็นคนที่ขับรถ
ใช่
หกเจ็ดชั่วโมงครับทุกวันอ่ะ
อืม ผ่อนคลายนะนะ
คือขับไปเรื่อยๆเพื่อจะหาผลไม้แปลกรวบรวมผลไม้แปลกเอาไปปลูกที่เกาะเพื่อจะลดโลกร้อนแล้วก็ให้ความรู้เกษตรแล้วก็นำผลผลิตแจกฟรีป้าชอบดูเอิร์ธใช่ไหม
ชอบดู
ทำไมถึงชอบดูเอิร์ธ
มันมีความรู้อะไรหลายๆอย่าง
อ๋อ
เคยคิดอยู่ในใจนะ
ว่า
สรรเสริญเด็กคนนี้เป็นเทวดาบนดิน
อ่า
ป้าตั้งฉายาของเอิร์ธไว้ในใจของป้าเองนะ
อ่า
เด็กคนนี้เป็นเทวดาบนดิน
อ่า อ่าครับ
ช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยาก
โอ้โหตรงนี้วืบวาบอ่ะ
เจ็บหัวสะโพกร้าวลงข้างขาด้านหน้าเราจะติด
อ่า
คือเวลาเราจะลุกขึ้นแล้วมันก็ติดลักษณะ
อ่า
โอ้ ติดอะไรปะเนี่ย เจ็บหัวสะโพกร้าวลงข้างขาแล้วก็นั่นนะ
อ่า
จะแก้อาการเส้นนี้
อ๋อ
เนี่ย ตรงนี้ถ้าปวดหลังตรงนี้มากๆนะ ปวดหลังมันมีสองอย่าง
อ่า
เจ็บจากหัวสะโพกไหม
อ่า
ถ้าเจ็บจากหัวสะโพก ก็คือมันจะมาแสดงอาการตรงนี้
อ่า อ่า
แล้วก็แสดงอาการแถวนี้ เราก็จะค่อยๆกดนิ่งๆเบา
อ่า อ่า
ๆ อาการมันจะเป็นจี๊ดๆ แล้วลงไปตามเส้นข้างขา
จี๊ด จี๊ดนี่คือไม่ผิดปกติใช่ไหมครับ
ไม่ฉก ไม่ผิดปกติ
เพราะตอนเนี้ยผมรู้สึกจี๊ดจี๊ดอันนี้ผิดปกติไหมครับ
อ่า เป็นปกติ
คือที่จะกดตรงนี้จะโดนตรงเนี้ยเหรอ
โดนตรงนี้คือเป็นปกติ
มันต้องจี๊ดอย่างนี้ใช่ไหม
จี๊ดอย่างนี้ทุกคนลมมันอัดมากตรงนี้
ผมเข้าใจที่มันวูบ
เราขับรถในท่านั่งนานๆ
เจ็ดชั่วโมงป้า
อืม เนี่ยเห็นไหม
โอ้โห
นะ
ความสุขของคุณป้าคืออะไร
คือการได้นวดคน
แสดงว่าวันนี้ป้าก็มีความสุขแล้ว
มีความสุขแล้ว
ป้าเริ่มนวดกี่ปีแล้วครับ
เริ่มนวดตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองอะ
โอ้โหอะไรที่
สิบสามปีเต็มๆที่อยู่จังหวัดพัทลุงที่ทำร้านนวดที่นั่น
สิบสามปีแล้วก็ย้ายมาที่นี่
ก็นี่คือบ้าน
อ๋อกลับมา
บ้านของตัวเองโต
แล้วความสุขคือการได้นวด
คือการได้นวด
แล้วป้ารู้ได้ไงว่านวดเป็นแล้วป้าไปเรียนจากไหนมา
เรียน เรียนจาก อ่า
ตรงเนี้ยจี๊ด
หมอตรงที่ว่าป้าเคยไปนวดตัวเองมาก่อน
ครับ
อาการจริงเป็นจริง
ครับ
นวดจริงหายจริง
ครับ
ตรงเนี้ยจี๊ดเนี่ย
จี๊ดจริง
จี๊ดมาก
ครับ แล้วป้าก็ไปเรียนมาแล้วไงต่อ
ก็เรียนจากเขานั่นแหละ
เออครับ
คนที่คนที่นวดป้าหายนั่นแหละ
อ่า
อาจารย์
ก็สอนมา
ก็
คือป้า
ก่อน มันเดินไม่ได้เลย
แล้วก็ไปนวดแล้วรู้สึกว่ามันหายป้าก็ไปเรียนมา
ใช่ ก็เรียนจากเขานั่นแหละอีกอ่ะ
พอ พอเรียนมาป้าก็รู้สึกว่าการได้นวดแล้วทำให้คนอื่นหายคือความสุขของป้า
ใช่ ใช่
อย่างนั้นใช่ไหม
มันดี
แล้วความฝันของป้าคืออะไรความฝันของคุณป้า
ความฝันของป้า คือได้อยู่บ้านดูแลผู้คนในบางครั้งที่ที่ที่เราพอช่วยเหลือกันได้
อืม
อย่างงานนวดเนี่ย
โหชอบจัง ครับ
คือช่วยเหลือกันได้ หลายๆคนที่เขามีปัญหามาแล้วก็ บอกแก้อาการไม่ได้แต่มาหาป้านะต้องนวดจริง
ครับ
เอาจริง อย่าทำเหยาะแหยะเหยาะแหยะ
เอาจริง อย่าหย่อแยะตรงนี้คือผมจะรู้สึกมากๆเลยตรงหัวไหล่อะ
ก็ตัวตัวเองเมื่อกี้เดินก้มไปมันนี่เนี่ยเม็ดลมเห็นไหมเนี่ย
เหรอมีเม็ดลมเลยเหรอ
เนี่ย ถ้าในกรณีผู้หญิง
เนี่ยตรงนี้เหมือนมันโดนอะไรสักอย่างคุณนะก้องผมอยากให้คุณนวดนะคือตรงเนี้ยผมรู้สึกปวดแบบถ้าป้าไม่จับผมไม่รู้เลยรู้สึกว่ามัน
ปวดขึ้นตรงนี้
มันตึงหรือเปล่าผมใช้คำว่าเนี้ย
อืม
มันจะรู้สึกตรงนี้คือตึงมากคือจากการที่ผมไป
เนี่ย
เดินก้มไปป่าโอ้โห
เห็นไหม ลองโอ้ย
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
ย
โอ้ย
โอ้
โอ้ย เออมันตึงเนอะ
อืมคือพูดกันง่ายๆในฐานะความความเป็นหมอหมอนวดอะนะ
ครับ
ถ้าทำแล้วให้คนมีความสุข
อืม
จากที่เขาทุกข์ทรมานเหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมานวดกับเราแล้วเหลือสักหกสิบเปอร์เซ็นต์สี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือบางคนถึงสามครั้งแล้วเขาก็หายไปเลย
ผมฟังแล้วผมชอบจังเลยอะคือ คลายทุกข์
ใช่
แล้วก็ดับทุกข์
เหมือนปีอาการมามากเนี่ยเนี่ยหลานเขยคนบ้านคนที่รถจอดเมื่อกี้บ้านที่เอารถไปจอดน่ะที่เขาเดินเย่งๆอยู่น่ะขาเขาลีบเท่านี้เอง
ถูกไหม อ่า เออ อ่า
พอป้ากลับมาจากพัทลุงก็มาเริ่มนวดรักษาเขาเมื่อก่อนที่เขาไปถึงเชียงใหม่ไปถึงหนองคายกาฬสินธุ์ขอนแก่นอะไรไม่รู้ที่เขาไปอ่ะ
ครับ อ่า อ่า ครับ
อ่า
แล้วพอเขานวดแล้วเขาเป็นไง
ก็มานวดกับป้าก็ดีขึ้นตอนนี้ขาเท่ากันหมดแล้ว
เหรอ
ขาเท่ากันแล้ว
สุดยอดเลยอ่ะ
จากที่เขาว่านั่นเนี่ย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 เห็นไหมนั่นน่ะ นั่นน่ะ
เขาอยู่ข้างหน้าเหรอ
นั่นน่ะนั่นเออ
เขาเดินไปอ้าวขาเขาหายแล้วเลยใช่ไหม
จากที่ ใช่จากที่ว่าเขาจะอุ้มลูกอุ้มอะไรไม่ได้
ผมค่านวดกี่บาท
ชั่วโมงเป็นชั่วโมง
ชั่วโมงเท่าไหร่
ชั่วโมงละสามร้อยค่ะ
แล้วผมนวดไม่ถึงชั่วโมงอ่ะ
ต่อได้ค่ะ
สามร้อยผมตอบเป็นสามพัน
ขอบคุณค่ะ
<laughs> นี่ครับป้า โล่ง แล้วแล้วเดินมาในเหนื่อยบนมันเหมือนมันมันฉีดมันมันแล้วทำไมแล้วผมขนลุกทำไมเนี่ยคุณดูสิ
ใช่
นี่อาการข้างเคียงในการนวดไหมเนี่ย ดูคนผมลุก ผมก็ไม่รู้ว่าผมผมลุกเรื่องอะไรนะแต่ว่ารู้สึกมันโล่งมันรู้สึกมันฉีดมือฉีดมือแล้วได้นอกจากได้แบบผ่อนคลายแล้วผมได้ความข้อคิดจากคุณป้านะครับความสุขของป้าคือการได้คลายทุกข์ให้คนอื่น
ใช่
ได้ทำให้คนอื่นมีความสุข
เห็นบางคนเขาทุกข์
เห็นคนอื่นมีความสุขเราก็สุข
ใช่
ใครอยากมานวดกับป้านะครับที่ไหนป้าบอกเลย
อ่าตำบลแคมสนเขาค้อค่ะจังหวัดเพชรบูรณ์
ต้องจองกี่วัน
ถ้ามาไกลๆก็ต้องจองอย่างน้อยสองวัน
โทรมาก่อนสองวัน
ต้องต้องโทรมาก่อนสองวัน
ป้าให้เบอร์ไหม
ให้เบอร์ค่ะศูนย์เก้าสี่ เจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดสามเก้าห้าศูนย์เก้าสี่เจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดสามเก้าห้าค่ะ
เนี่ยผมจะกลับแล้วผมให้ป้าค่านวดสามพันแล้วผมก็ยื่นให้ป้าเพิ่มอีกหลังกล้องเมื่อกี้อีกหนึ่งพันบาทเชื่อไหมป้ายื่น ต่อให้เลย
ขอบคุณค่ะสบายใจ
ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะให้เอิร์ธมีความสุขนะตากล้องนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ ครับ โอ้โหโอยแล้ว
ให้มีความสุขนะคุณพระรักษาอย่าเจ็บอย่าไข้กันนะลูก
ครับ ครับ ครับครับ
คุณงามความดีจะอยู่กับเราไปตลอด
ครับ
ความอุตสาหะความมีมานะจะทำให้เราผ่านอุปสรรคทั้งหมดทั้งมวลไปได้ขอให้ทั้ง สองมีความสุขนะเทวดาบนดิน
ครับ ครับครับ
จ้ะ
สดชื่นเลยวันนี้
สดชื่นป้าก็สดชื่น
พา พาผมขึ้นสวรรค์แล้ว <laughs> ส่งความสดชื่นจากเขาค้อขอให้ทุกคนสดชื่น
สดชื่ น